สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kwang Fight นะครับ วันนี้ก็จะนำทุกท่านเข้ามาสู่บรรยากาศของประเพณีกว่างชนนะครับผม สำหรับคู่นี้เป็นคู่ชิงเงินแสนที่น็อกไวที่สุดนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าการน็อกเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ไปไล่น็อกหลายๆตัวมาเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าพิเศษจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับ แบบไหนนะครับ ยังไงเราไปชมกันเลย
ปันอ่ะผมเหลือแล้วนี่
หมูแดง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 
เหลือกี่ปันนะบอลตามนั้นเนาะโอ้มาถึงมาถึง
พี่ตัวผมเนี่ยปอนด์หนึ่งแดงขึ้นมา
เอาเสมอได้มือเดียวมือได้มือเดียวครับผม
หาไปบอลแหละคนเท่าตาซิบไปนึกว่าแข็ง
สี่ลองอ่ะสี่ลอง
พี่ลอง54มี400ยกคอพี่
โอ้โห
แน่นอนกันนะ
400
ไปแล้วครับผมแปดสามนะครับเลยเลยฮุบโอ้ว้าว
<laughs>
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ปัดหน้ายังวะ บอลปัดหน้าไม่ได้ยังไง